สวัสดีค่ะ เป็นคลิปที่สามหรือสี่หรืออะไรสักอย่างของวันนี้นะคะ ก็อาจจะสังเกตว่าวันนี้เนี่ยเน็ตอัพ Socialcam บ่อยมาก เพราะว่า รู้สึกว่าสมัครมานานมากแล้ว แต่ว่า <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้ให้มันเป็นประโยชน์สักเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาส เปิดตัว Social Socialcam อย่างเป็นทางการนะคะ ก็ วันพรุ่งนี้ค่ะ วันที่ สิบสอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ก็ Candy Mafia ค่ะ มีอัลบั้มเต็มแล้ว วางแผงที่ บี ทู เอส ทั่วประเทศนะคะ ก็สำหรับวันที่พรุ่งนี้เนี่ย ก็จะวางในกรุงเทพทุกสาขาเลยที่ บี ทู เอส นะคะ แล้วก็สำหรับชาวต่างจังหวัดเนี่ย ชาวต่างจังหวัดเนี่ยก็ เอ่อ จะวางประมาณวันพฤหัส นี้หรือ วันนี้วันอะไรนะ วันนี้วันวันวัน วันนี้วัน วันนี้วัน วันนี้วันอะไรอะ อังคารอ่ะอืมอืมวันพุธ หรือเปล่า ไม่รู้สักวันหนึ่งนะคะ ก็ เอ้ย วันนี้วันอะไรอะ โอเค สมมุติว่า เดี๋ยวนะ วันนี้วันพุธใช่ไหม ก็ อ่ะฮะ เอาเป็นว่าชาวต่างจังหวัดจะวางแผงวันพฤหัสละกันค่ะ ที่ บี ทู เอส อือฮึ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ขอโปรโมทหน่อย นาที ยี่สิบหก แล้ว เสียเวลากับแบบวันอะไรนะคะ ก็ เอ่อ วัน ในอัลบั้มเนี่ยก็จะมี มี photobook ทั้งซิงเกิลหนึ่งถึงซิงเกิลที่ห้านะคะ แล้วก็ ซีดี ทั้งหมด สองแผ่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ซีดี เป็น เป็น ซีดี แบบฟังเพลงไว้ฟังในรถนะคะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น เอ็ม วี ที่ชัดมากๆนะคะ พร้อมกับคาราโอเกะ อย่าลืมไปฝึกร้องกันด้วย แล้วก็ ที่สำคัญนะคะ ก็จะมีข้อความจาก Candy Mafia เล็กๆน้อยๆนะคะ ถึงทุกๆคนก็อยากให้อุดหนุนกัน และที่สำคัญไปกว่านั้น จะมีซิงเกิลที่หกให้ฟังกันด้วย ก็คือจะเป็น เพลงช้านะคะ เพลงช้าชื่อว่า เอ่อ ไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวค่อย เอ๊ะ พูด พูดก็ได้ ชื่อว่าเพื่อนกันพูดไม่ได้ทุกเรื่องนะคะ ก็อยากให้ฟังกันสำหรับคนที่ แอบรักใครแล้วก็ยังไม่กล้าบอกเขา น่าจะโดนกับเพลงนี้ค่ะ พูดกันเพื่อนเพื่อนพูดกันพูดไม่ได้ทุกเรื่อง โอเค สำหรับวันนี้ไปแล้ว <laughs> ดูเบลอๆเนาะ โอเค ไว้เจอกัน อย่าลืมนะ บี ทู เอส ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ